ค่ะก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ และในส่วนของวันนี้นะคะ เราก็จะมาสอนเพิ่มยอดคนดูในไลฟ์สด TikTok ของเรากันนั่นเองนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ชอบสตรีมเกมหรือว่าจะเป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะ เราต้องการทำตามนะคะ ก็สามารถมาดูคลิปนี้แล้วก็ทำตามกันได้ หรือว่าจะดูไปศึกษาเป็นแนวทางก็ได้นะคะ โดยวันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำผ่านเว็บไซต์ที่เราไปทดลองใช้งานเพื่อมาแนะนำเพื่อนๆกันในวันนี้นั่นเองนะคะ และสำหรับใครที่จะทำตามก็แนะนำให้เปิดโพสต์หรือว่าโปรไฟล์ให้เป็นสาธารณะกันก่อนได้เลยนะคะ ไม่อย่างนั้นยอดที่เราอัพลงไปก็จะไม่ขึ้นมานั่นเองนะคะ และในส่วนของขั้นตอนแรกของเรานะคะ ก็ให้เรามา search คำว่า KM-social กันนะคะ และเมื่อเราคลิกเข้ามาก็ให้กดสมัครใช้งานกันก่อนได้เลย จากนั้นนะคะก็ให้เรามากรอกข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ลงช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคลิกฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้ว ก็สามารถคลิกมาล็อกอินกันที่ปุ่มสีแดงตรงนี้กันได้เลย และเมื่อเราสมัครใช้งานกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานกันมาได้เลย ค่ะเมื่อเข้ามาแล้วนี่ก็จะเป็นหน้าต่างของเว็บไซต์ KM Social นั่นเองนะคะ ก็คือเว็บไซต์ที่เราก็จะมาแนะนำกันในวันนี้นะคะ และในส่วนของด้านนี้ก็จะมีแพลตฟอร์มต่างๆ ให้เราเลือกใช้บริการ และในส่วนของวันนี้นะคะ ก็คลิกไปที่ TikTok ของเรากันได้เลย จากนั้นก็ให้เรามาเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการลงไปนะคะ แล้วก็คลิกไปที่คนดูสตรีมไลฟ์สดกันได้เลยนะคะ ค่ะและในส่วนของบริการนะคะ ก็มีบริการหลากหลายให้เราได้เลือกกันมากมายเลยนะคะ ก็จะมี rate ราคาการรับประกันความเร็วต่างๆ แจ้งเราไว้นั่นเอง เราก็เลือก rate ราคาที่เราต้องการลงไปได้เลยนะคะ ค่ะและในส่วนของลิงก์นะคะ ก็ไปที่หน้า TikTok ของเรากันนะคะ แล้วก็เลือกวิดีโอไลฟ์สดที่เราต้องการเพิ่มยอดวิวกันนะคะ แล้วก็กด Copy ลิงก์ไปที่ด้านบน จากนั้นก็นำลิงก์มาใส่ที่ช่องหน้าเว็บไซต์กันได้เลย และในส่วนของจำนวนนะคะ เราต้องการคนดูเพิ่มขึ้นเท่าไหร่เราก็ใส่ลงไปเลยถ้าจะเพิ่มให้ดูสัก100 คนก็พอนะคะ ค่าเวลาเฉลี่ยในการทำรายการอยู่ที่ 13 นาที ค่าใช้จ่ายก็ประมาณ 9 บาทกว่าๆนะคะ จากนั้นก็ทำการสั่งซื้อไปได้เลย และเมื่อเรากดสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ต้องการเช็คสถานะเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคลิกไปดูประวัติการสั่งซื้อของเรากันได้เลย เมื่อคลิกเข้ามาก็จะมีสถานะของเราขึ้นรอดำเนินการอยู่ด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ ด้านบนก็จะเป็นรายละเอียดค่าบริการบริการต่างๆ และลิงก์ที่เราได้เลือกทำการไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเอง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหมายเลขออเดอร์ของเรานั่นเองนะคะ และสำหรับใครที่เข้ามาสมัครใช้งานใหม่หรือว่ายอดเงินตรงนี้ไม่พอนะคะ ก็สามารถคลิกไปแนะนำเพื่อนของเรากันได้นะคะ ขออภัยค่ะ ก็สามารถคลิกไปเติมเงินกันก่อนได้เลยนะคะ และเมื่อคลิกเข้ามาที่ช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็จะมี 3 ช่องทางให้เราเลือกใช้บริการ ไม่ว่าจะเป็นการสแกน QR Code True Money Wallet และ Cryptocurrency นะคะ ก็สามารถคลิกเข้ามาอ่านวิธีการใช้งาน แล้วก็กดทำตามกันไปได้เลย และสำหรับใครที่เข้าใช้งานเว็บไซต์แล้วเกิดปัญหาติดขัดอะไรนะคะ ก็สามารถคลิกมาแจ้งหรือติดต่อแอดมินที่ปุ่มด้านข้างได้เลย เมื่อคลิกเข้ามาก็จะมีหมวดหมู่ต่างๆ ให้เลือกแจ้งปัญหาลงไป หรือสำหรับใครที่ต้องการกรอกข้อความหรือแนบรูปภาพ ก็สามารถทำได้ที่กล่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เลยนะคะ จากนั้นก็ให้เราใส่หมายเลขออเดอร์ของเราลงไป แล้วก็กดส่งต่อกันไปได้เลย และสำหรับใครนะคะที่ไม่อยากทำตามขั้นตอนให้ยุ่งยาก ต้องการติดต่อกับแอดมินโดยตรงนะคะ ก็สามารถคลิกไปที่ไลน์แอดด้านบน เพื่อคุยกับแอดมินกันได้เลยนะคะ ก็จะมีแอดมินคอยบริการเราตลอด 24 ชั่วโมงเลยนั่นเอง และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เข้าสมัครใช้งานนะคะ และอยากแบ่งปันเว็บไซต์ดีๆให้เพื่อนๆคนอื่นได้ลองเข้ามาใช้งานกันด้วย ก็สามารถคลิกไปแนะนำเพื่อนกันได้เลย เมื่อคลิกเข้ามาก็ให้กดคัดลอกลิงก์นะคะ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนๆได้เลย เมื่อมีการลงทะเบียนหรือมีการใช้งานหรือมีการเติมเงินนะคะ เราก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่น 5% จากทางเว็บไซต์นั่นเองนะคะ ก็สามารถเข้ามาบริการแล้วก็มาหารายได้เพิ่มเติมกันในเว็บได้นะคะ และสำหรับตอนนี้นะคะ ใครที่มียอดสะสมครบ 500 บาทนะคะ ก็จะสามารถปลดล็อกไปดูซีรีส์หนังจีนกันฟรี เพียงแค่ทำตามเงื่อนไขจากทางเว็บไซต์นะคะ ก็ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมกันเลย ก็สามารถคลิกเข้ามาเลือกรับชมกันฟรีได้เลยนะคะ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราจะกลับไปดูหน้าไลฟ์สดของเรากันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีหน้าจอหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็มาดูยอดคนดูกันนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ ยอดคนดูของเราก็ได้เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้มาลองสมัครใช้งานหรือเข้ามาดูบริการกันได้นะคะ แล้ววันนี้นะคะ ถ้าพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ